สวัสดีจ้าแม่สินจ้าทักทายเช้าวันที่ สิบสอง เมษายนนะคะ ทุกคนก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวที่เกี่ยวข้องกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์ทองคำและรายงานราคาทองคำก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้เช้าวันที่ สิบสอง เมษายน ปี สองห้าหกเจ็ด ราคาทองในประเทศระหว่างวันแกว่งตัวและมีการรักษาระดับสูงสุดจากวันก่อนหน้าได้ภาพรวมค่าเงินบาทระหว่างวันเคลื่อนไหวระหว่างบริเวณ สามสิบหกจุดห้าสี่ศูนย์ ถึง สามสิบหกจุดเจ็ดแปดสาม บาทต่อหนึ่งดอลลาร์ Gold Spot ระหว่างวันเคลื่อนไหวระหว่างบริเวณ สองพันสามร้อยยี่สิบห้าจุดแปดสาม ถึง สองพันสามร้อยสี่สิบหกจุดเก้าศูนย์ ดอลลาร์ต่อหนึ่งทรอยออนซ์ท่ามกลางการเคลื่อนไหวในระดับสูงสุดในรอบ ห้า เดือนของค่าเงินดอลลาร์หลังการเปิดเผยตัวเลขเงินเฟ้อฝั่งผู้บริโภคเดือนมีนาคมที่ออกมาสูงเกินคาดทุกรายการ สร้างความกังวลว่าธนาคารกลางสหรัฐเฟดอาจจะตรึงอัตราดอกเบี้ยในระดับสูงและยาวนานกว่าที่คาดการไว้ ซึ่งสอดคล้องกับในรายงานความเห็นของกรรมการเฟดในรายงานการประชุมนโยบายการเงินของเฟดเมื่อวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ มีนาคมที่ผ่านมา ท่ามกลางความวิตกกังวลสถานการณ์ความตึงเครียดในตะวันออกกลางที่เพิ่มมากขึ้น ระหว่างอิสราเอลและอิหร่านหนุนแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย ขณะที่นักลงทุนจับตาการเปิดเผยตัวเลขเงินเฟ้อฝั่งผู้ผลิตประจำเดือนมีนาคม เพื่อหาสัญญาณบ่งชี้ช่วงเวลาปรับลดอัตราดอกเบี้ยของเฟดที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นสำหรับราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้นะคะ เช้าวันที่ สิบสอง เมษายน ปี สองห้าหกเจ็ด อ้างอิงราคาของวันที่ สิบเอ็ด นะคะ ซึ่งตลอดทั้งวันมีการประกาศราคาออกมาจากสมาคมค้าทองคำทั้งหมด สิบแปด ครั้งด้วยกันนะคะ ครั้งที่ สิบแปด เป็นราคาก่อนที่จะปิดตลาดในช่วงเย็น และเป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดในช่วงเช้าของวันนี้เช้าวันที่ สิบสอง เมษายน ปี สองห้าหกเจ็ด ทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สี่หมื่นสามร้อยห้าสิบ บาท ขายออก สี่หมื่นสี่ร้อยห้าสิบ บาท ทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สามหมื่นเก้าพันหกร้อยยี่สิบแปด บาท ยี่สิบสี่ สตางค์ ขายออก สี่หมื่นเก้าร้อยห้าสิบ บาท ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำสรุปรวมนะคะของวันที่ สิบเอ็ด ราคาคงที่แม่ออมสินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ต้องรอติดตามนะคะว่าเปิดตลาดนะคะจะเป็นยังไงบ้างแม่ออมสินก็จะมาอัปเดตให้รับชมรับฟังนะคะยังไงนะคะก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่ออมสินด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมและพบกันคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ